มาเอาพัสดุจ้า บ่ฮู้ว่าผู้ใดส่งหยังมาอีกเนาะบัดนี้เนาะ ได้หยังล่ะเฒ่า หึ เป็นตาหนักแท้ <laughs> ไปไปเปิดเบิ่งพี่น้องว่าตะเลิกงาน กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน หลังจากที่คลิปกินย่ำไปแล้วนะคะ วันนี้มีพัสดุนะคะ มาส่ง จากคุณโนตช่อง YouTube ครูโนต เอ่อโอ้ยคนอะไรนะ กินไปคุยไป ตามสไตล์คนอีสานนะคะอาจารย์บ่ผิด นะคะเพิ่นได้ส่งพัสดุมาให้ เคอรี่โทรมาส่งเอ้ยแฟตแฟตโทรมาบ่ผิดเคอรี่ว่าซั่น นี่เรามาดูกันว่าข้างในมีอะไร นะคะ กราบงามๆคุณครูอีกเทื่อนึงเด้อนะจ๊ะ พี่ไก่เป็น เอฟ ซี เพิ่นคือกัน เรามาดูกัน อืม แทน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  ปุ๊บเอาเห็นมั้ย <laughs> อืม พิงเห็นเพิ่นโพสต์อยู่นะจ๊ะละกาแน่น YouTube ก็เห็นอยู่ นะคะเพิ่นเฮ็ดเป็นแบรนด์ของเพิ่นเอง เส้นขนมจีนครูโน้ตนะคะนี่เห็นบ่ นี่ ปาดสอง หนึ่งสองเป็นเส้นขนมจีนอบแห้ง สามสี่ ห้า ทั้งหมดหกห่อ หกห่อ แล้วก็คุณครูโน้ตนะคะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นแบรนด์ของเจ้าของ นะคะน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าแล้วพี่น้องอุ้ย ไม่ยังละความ <laughs> เดี๋ยวเอาออก อ่า นี่ เดี๋ยวพิงซื้อมาพอดีแหละเอาไปเฮ็ด เมนูต่างๆเดี๋ยวไปไปร้านนำ หนึ่งขวด สองขวด สามขวด สี่ขวดห้าขวด หกขวดพี่น้อง ป้าโถ ข้าวเดียวเบิร์ดรอยลีแต่ละเมนูมีแต่ ปลาร้าเป็นส่วนประกอบนะคะ นี่ อย่างละหกห่อพี่น้องเอ้ย โพดโพอีหลี แซ่บโดนใจเพิ่นว่าเด้ เพิ่นมีวิธีต้มให้พร้อมเด้อพี่น้อง นี่ เห็นบ่ อืม โอ้ขนมจีนเพิ่นได้หลายตัวละ แต่เพิ่นบ่ได้เขียนราคา สามสิบห้า สามร้อยบ่ น่าจะเนาะ เป็นขนมจีนเส้นขาวนะคะ อันนี้เป็นปลาร้าตาคูโนต อืม โอ้ เสื้ออยู่ดอกว่าแซ่บเพราะว่าแต่ละเมนูที่เพิ่นกินนั่น เพิ่นก็ต้องเป็นคนที่มักกินแซ่บ ปลาร้าที่เพิ่นสรรหามาขายเป็นแบรนด์ของเจ้าของ มันก็ต้องเป็นปลาร้าที่ดีที่แซ่บนะฮะ เดี๋ยวเสียเอาไปไว้โรงงานนำแล้วก็เอาไปทำเมนูต่างๆนะฮะ กราบขอบพระคุณคุณโนตนะคะ กินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานจากช่อง ยูทูบ โอ้ แต่ละเมนูเพิ่นกินเป็นตาแซ่บให้ สามร้อยมิลลิลิตร แกะดมมันก็น่าวะ แกะซีมเลยแหละ ซีนอย่างดีนะพี่น้องเพิ่นซีนมาอย่างนี้มีวันเดือน วันเดือนปีที่ผลิตและวันเดือนปีหมดอายุนะคะ ถือหลักอนามัย มีอย. มีสินค้ารับประกันแสดงว่าสะอาดปลอดภัยนะคะ ฝา ปิดซีลอย่างดีบ่มีรั่วไหลนะคะ ผู้ใดมักหูใหญ่ๆกับปาดมันมีร่องให้ปาดอยู่เห็นมั้ย ผู้ใดมักหูใหญ่ๆกับปาด ถ้ามักหูใหญ่หรือหูน้อย หูใหญ่ๆบ่ ใหญ่หลายมันสิจงลงเลย อุ้ยนี่ ซ่อนขออยู่ใส่ซ่อน เดี๋ยว เขย่า อืมปลาร้า มีเส้นขนมจีนอยู่เด้ต้องขอกินย่ำก่อนมันกินย่ำก่อน บ่ข้าว บ่เข้มคักหมายถึงว่าแบบบ่บ่บ่เข้มแบบแหลม รสชาตินวลๆ ข้อยว่าเหมาะกับ ทำยำขนมจีนแบบนี้ ได้เมนูแล้วล่ะ เดี๋ยวให้แก้ม จัดเมนูแซ่บๆให้เบิ่งนะจ๊ะกราบงามๆอีกเทื่อนึงเด้อคุณโนดเด้อนะคะ ที่ ส่งมาให้น้องได้ซิมนะคะบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้อง แต่เรื่องราคา เหมือนคุณโนดเพิ่นบ่ทันเปิดโตนะคะ หมายถึงว่าเปิดเปิดโตผลิตภัณฑ์แล้วแต่ว่าบ่ทันวางจำหน่าย เห็นเพิ่นโพสต์บอกว่ารับตัวแทนจำหน่ายพร้อมเด้อพี่น้อง กะผู้ใดสนใจก็ลองติดต่อเฟซเพิ่น หรืออยู่ช่อง YouTube เพิ่นได้พิงสิปักลิงก์ ไว้ให้นะคะเอากราบงามๆสามเทื่อขอบคุณค่ะคุณโนด เดี๋ยวสิพี่น้องสิรังสรรค์เมนูแซ่บๆมาให้ซุ่มเอ่อ บ่ใส่คำว่าซุ่มมาสั่นเว้าผิด <laughs> ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะคะต้องขอโทษขออภัยเว้าผิด <laughs> นะฮะ โอ้ เห็นบ่เนี่ย ซิมบ่ มาเดี๋ยวซิมหลังไมค์นะคะ ไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องกลับงามๆสามเทื่ออีกทีนึงนะคะ เผ็ดยำนะครับ ถ้าแม่นว่างหันเปิดพัสดุก่อนคือสิได้ซิดแต่ยำอยู่ดอกเบิ่งส่ง นะคะ ไปพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อคุณโนดเด้อ